สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Arena Breakout อีกเช่นเคยทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปลุยที่ map นอตลิกนะครับผม พอดีเราไป drop กุญแจได้มานั่นเองครับผม กุญแจที่เราจะไปเปิดวันนี้ก็คือ มันจะมีอยู่ 2 ดอกนะทุกคน แต่ว่าผมจะทำแยกเป็น 2 คลิปแล้วกัน โอเค ดอกแรกก็คือดอกนี้เลยครับผม กุญแจห้องรับแขกอาคาร B นั่นเองทุกคน ซึ่งจุด drop ผมก็ได้ที่ hotel นะผมตรงกล่องยานี้เลย บันไดนี้เลยครับผม นี่เก็บมาเลย ราคาในตลาดก็อยู่ที่ 200,000นะผมขึ้นลง อันนี้ไม่ชัวร์แล้วก็อีกดอกหนึ่งก็คือดอกนี้ครับผม กุญแจเล้าส่วนตัวอาคาร C นั่นเองทุกคนอยู่ที่ 210,000นอตลิกจะมี 2 ดอกนี่แหละทุกคนที่ราคาหลักแสนนะครับผม ส่วนจุด drop ผมได้ที่จุดซื้อขายธัญพืชนะผม นี่เลยครับ โอเค ซึ่งเป็นดอกหนึ่งที่ว่า ผมยังไม่เคยได้ของแดงเลยทุกคน โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผม เราจะกดกันในโหมดปิดกั้นนะผม แผนที่นอตลิกนะผม มา นี่เกิดจุดเกิดผมแนะนำเป็นจุดนี้เลยทุกคน ถ้าสมมุติเราเกิดแล้วเราวิ่งเข้าไปในโรงแรมเลยนะผม เพราะว่ามันจะมีตี้ข้างหลังดันมานะผม พยายามอย่ามาเคลียร์บอทอยู่ข้างบนเขาตรงหน้านี้ครับผมทางขึ้นเนี่ยอันตรายที่สุดเลยทุกคน โอเค เมื่อเราเกิดแล้วเราวิ่งเข้าในโรงแรมเลยครับผม บอทช่างมันก่อนตอนนี้เราวิ่งผ่านมาก่อน ให้ถึงข้างในนี้นะผม โอเค ถ้าถึงตรงนี้เคลียร์บอทได้ครับผม แต่ว่าเราต้องวิ่งอยู่ดีทุกคน เพราะว่าไปแย่งห้องเปิดกับเพื่อนนะครับผม โอเค พอมาถึงตรงนี้ขึ้นบันไดไปเลยครับผม นี่เลย ห้องที่เราจะเปิดก็คือห้องนี้เลยครับผม ห้อง200,000ในนี้ก็จะมีเซฟไฟฟ้า1ใบ กระเป๋าเดินทาง1ใบ แล้วก็แจ็คเก็ตฤดูหนาวนะผม1ตัวนะครับผม โอเค รอบแรกได้เป็นของม่วง2ชิ้นครับผม ของก็ตามที่เห็นเลยครับผม มาดูกันซิว่าเราจะได้ของแดงไหม ถามว่านอตลิกเล่นง่ายไหมเล่นง่ายทุกคน ผมจะบอกไงดีอะทุกคน คือถ้าสมมุติเซตเราไม่ใหญ่ใช่ไหม อย่างเช่นที่ผมลงอะเรารีบเปิดแล้วเรารีบออกจากนอตลิกเนี่ยนะผม เพราะว่าเซตใหญ่เขาจะเข้ามาสู้กันทุกคน <laughs> มันเป็นจุดฟาร์มชั้นดีนั่นเองทุกคน โอเค ระหว่างนี้ผมจะเปิดห้องนี้ไปด้วยแล้วกันทุกคน กุญแจที่ใช้ก็คือ B203 นะผม ในนี้ก็จะมีเซฟ1ใบ คอมพิวเตอร์1เครื่องนะผม คอมพิวเตอร์กองทัพ แล้วก็แจ็คเก็ตก่อสร้าง2ตัว ห้องนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะที่ผมได้ของดีนะผม ของแดงผมได้จากห้องนี้นะ เยอะอยู่นะ บางทีก็ได้2ชิ้นเลยนะผมต่อรอบนะครับ รอบนี้เราจะเปิดคู่ไปด้วยเลยแล้วกัน แต่ว่าอาจจะไม่ครบทุกรอบนะผม เพราะว่าบางทีเพื่อนเราก็เปิดอย่างนี้นะผม โอเค ไม่มีอะไร รอบนี้ อย่างที่บอกครับผม เพราะว่าผมกดสุ่มตี้นะ มารอบที่2ครับผม มันจะแยกเป็น2คลิปนะผม เดี๋ยวอีกคลิปนึงเดี๋ยวลงทีหลังนะผม ดูไปทีละห้องดีกว่า เดี๋ยวทุกคนจะงงครับผม ถ้าผมเปิดทีเดียว4ห้องนะ จริงๆผมเปิด 4-5 ห้องเลยนะทุกคน มาแต่ละรอบนะผม ถ้าเปิดได้นะ แต่บางทีเพื่อนก็เปิดอย่างที่บอกครับผม กุญแจ นี่ไง กุญแจจริงด้วยวะ กุญแจโฮมครับผม ราคาแค่10,000เดียวนะ เป็นกุญแจที่ ถูกอยู่นะ ถ้าพูดตามหลักนะครับผม เพราะว่ามันไม่มีเซฟนั่นเองทุกคน มารอบถัดไปครับผม โอเค ส่วนมากผมจะเกิดที่เดิมเลยทุกคน เกิดตรงนั้นแหละ ง่ายสุดแล้ว เพราะว่าถ้าเราเกิดจุดอื่นใช่ไหม กว่าจะวิ่งมาถึงอ่ะ มันมีที่อื่นเปิดแล้วทุกคน ผมแนะนำเกิดใกล้ๆนี่แหละ อุ้ย ไม่ใช่วะ <laughs> นึกว่าใช่ นึกว่าใช่ คิดเอาแล้วว่าใช่วะ แต่มันไม่ใช่ไงประเด็นน่ะ พัดลมครับผม กุญแจ อุ้ย กุญแจออกบ่อยนะเนี่ย อันนี้ 30,000 ได้อยู่ครับผม แจ็คเก็ตนี่ล่ะ โอเค ไม่ได้อะไรครับผม ส่วนมากรอบที่เปิดได้ของน่ะเหรอ ก็ออกได้อยู่นะทุกคน แต่ว่ามันจะมาเสียรอบถัดไป เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจุดเดิมนั่นเองทุกคน คือบางทีก็เกิดมีที่สถานีเคเบิลอย่างเงี้ยทุกคน นั่นแหละ กว่าจะวิ่งมาถึงบางทีก็โดนดักฆ่าไปเรียบร้อยแล้วครับผม ของแดงจงมา ซีดี ไม่ใช่ของม่วงครับผม ห้องนี้เปิดเล่นได้ทุกคน ราคาที่ 40,000 เองนะ ราคาไม่แพงครับผม จับต้องได้ แต่ห้องข้าง 200,000 อ่ะ เราจะคาดหวังของเยอะไง แต่ห้องเนี้ย ถ้าใครที่ผ่านเข้ามา ผมแนะนำเลยนะผม ผมได้ของแดงเยอะมากเลย จริงๆ โอเค ไม่มีอะไรครับผม มารอบถัดไปครับผม รอบที่4แล้วนะครับผม เร็วมากเลย อุ้ย <laughs> ผมชอบปิดประตูใส่หน้าตัวเอง ปืนนี้ก็เล่นดีอยู่นะทุกคน เป็นปืนกระบอกหนึ่งที่ราคาถูก แต่ประสิทธิภาพดีมากเลย ผมบอกเลย โอเค ของม่วงก็ตามที่เห็นนะผม ใส่กระสุน3แล้วทุกคน ล่าเซตใหญ่ได้อยู่นะ ถ้าเปิดก่อนอะจังหวะที่เราได้ยิงก่อนนะทุกคน เข้าอยู่นะผมบอกเลย แต่ว่าต้องยิงขาเอาครับผม โอเค มา ห้องนี้ครับผม รอบที่5ครับผม C ไม่ใช่ CD CPU ทุกคน อุ้ยบอท นิ่งมากเลยนะ เราไปเล่นดูนะผม เผื่อใครที่ไม่มีงบน่ะ เซตเนี้ย ถ้าสมมุติจัดตามผมใช่ไหม มันจะอยู่ประมาณ ใส่เกาะ3นะ เซต3อ่ะ จะอยู่ประมาณ 30,000 31,000ครับผม เรามาหวังเปิดเซฟนะผม อุ้ยได้กุญแจอีกแล้วว่ะ อุ้ยกุญแจออกดีจังวะ เปิดเซฟแล้วก็ออกเลยทุกคน ถ้าเจอเราก็บวก ถ้าไม่เจอเราก็วิ่งออก นั่นไงเพื่อนก็น็อกไปแล้วครับผม อยู่ข้างนอก อยู่นานไม่ได้ครับผม อยู่ตรงนั้นน่ะ โอเค มาดูห้องนี้ก่อน เฮ้ย 80,000 ทุกคน ได้อยู่นะ แต่ว่าชิ้นใหญ่ไปหน่อย หนักครับผม ดูดิ น้ำหนักเกินเลย โอเค ปั๊มยาก่อนนิดนึง อย่าลืมเช็คแจ็คเก็ตตรงนี้ด้วยนะผม กุญแจออกด้วยนะ แต่บางทีก็ดอกละ 7-8 หมื่นเลยนะ กุญแจไล่อะครับผม โอเค ไม่มีอะไรครับผม มารอบถัดไปครับผม ส่วนมากจะเกิดตรงที่เดิมเลยทุกคน เพราะว่ามันใกล้สุดเลย กว่าจะ เกิดได้นะทุกคน บางทีก็เกิดนู่นไกลๆเลย กว่าจะวิ่งมาถึงเขาก็เปิดเรียบร้อยแล้ว โอ้โห CPU มาอีกแล้วทุกคน กับรถเก๋ง1คันครับผม ถ้าสมมุติเปิดให้ครบหน่อยเหรอทุกคน บางทีก็จะได้รอบละ ถ้าไม่ได้ของแดงใช่ไหม จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 60,000 ถึงแสนนะครับผม ถ้าไม่ได้ของแดงนะ แต่ว่าค่ากุญแจก็ประมาณ3เดี๋ยวนะ 200,000 300,000 4 5 500,000 ทุกคน 550,000 560,000 ประมาณนี้ ถ้าเปิดโซนนี้ให้ครบนะครับผม เพราะว่าห้องเซฟมันมีเยอะมากเลย มันได้ลุ้นเยอะมากเลยครับผม แล้วก็อยู่ใกล้ๆกันด้วย โอเค เป็นของทองครับผม เนี่ยห้องนี้ออกดีจริงครับผม ราคาอยู่ที่ 40,000 เองอะ อันนี้เอาไปได้แล้วเนี่ย ราคาใช้ได้อยู่ครับผม ชิ้นละ 3,000 แต่ว่าบางทีราคามันเหมือนคนต้องการเยอะอะ ราคา 5,000 6,000 ก็มีนะครับผม ไอของขาวนี่แหละ โอเค ไม่มีอะไรครับผม มารอบถัดไปครับ รอบที่7แล้วครับผม สี่ช่องก็ไม่มีให้ลุ้นเลยนะ บั๊กหรือเปล่าเนี่ยห้องเนี้ย โอเคผมเก็บลงเซฟก่อนครับผมอย่างน้อยเราก็ออก ตรงนี้สัก 7-8 พันอ่ะ ได้ค่ากระสุนกับค่าผ่าตัดมาแล้วกัน ถ้าสมมติตายนะครับผม นี่ไง เอาแล้วว่ะ รอบที่7แล้วนี่ว่ะ ลืมไปเลย คุยเรื่องอื่นเพลินครับผม เรายังไม่ได้ของแดงเลยนี่หว่า ไอ้ยา อีก3รอบครับผม มาดูห้องนี้ก่อน โชว์เข้าไป จะ 80,000 แล้วนะอันนี้กำไรแล้วห้องนี้นะ ห้องนี้ได้กำไรแล้วผม แต่ห้องข้างยังปิ่มๆครับผมตอนนี้ ปิ่มเปล่าวะ <laughs> คือเราไม่ได้ไล่ตัวเลขด้วยไงประเด็นน่ะ ไม่รู้จะได้คืนเท่าไหร่ครับ โอเค น้ำพริกแม่ประนอมทุกคน มา รอบนี้ผมก็สอย MP5 ได้ทุกคน มันยิงแรงจริงนะปืนที่ผมใช้นะผม โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยครับผม CPU โอ้โห2ชิ้นด้วยเป็นไง ไม่ใช่ CD นะ CPU 4ช่องปุ๋ยกับยา เอาไหมวะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์สถานที่แป๊บนึงครับผม ผมเก็บไม่ได้ครับผมปุ๋ยราคาต้อง 5,000 เลยนั่นแหละ เงินครับผม ไม่มี จะได้กุญแจมาเยอะอยู่ไม่รู้ว่า จะ cover ไหมอ่ะ โอเครอบถัดไปครับ รอบที่9ครับผมCPU 3ตาติดเลย C ครับผม เค็มดีไม่มีอะไรเพิ่มครับผม โอเค หมดแล้ว และรอบสุดท้ายทุกคน อุ้ยเปิดประตูใส่หน้าตัวเอง <laughs> ปิดประตูใส่หน้าตัวเองเป็นไรไม่รู้ครับผมผมกดรัวๆแล้วมัน เด้งปิดเองนะครับผม โอเค ไม่คาดหวังแต่ก็คาดหวังอยู่นะคิดว่ามันจะการันตีของแดง1ชิ้นครับผม นี่แหละครับผมแล้วแต่ดวงเรานะผมบางทีเราก็ได้บางทีเราก็ไม่ได้ทุกคน หมดแล้ว ไม่มีอะไรให้ค้นแล้ว โอเค ส่วนจุดที่ผมจะได้เนี่ยเหรอ อันนี้ผมแถมที่สถานี cable car ตรงนี้มีคนขอกุญแจมาอยู่ทุกคน แต่ว่าผมไม่ได้ นี่เลย จุดนี้เลย รอบถัดไปครับผม อันนี้เป็นแถม นี่ไง เป็นไง จุดที่เราจะได้ มันไม่อยากให้ผมเสียเงินทุกคน เนี่ย เราก็ได้ในเซฟฟรีนะครับผม สภาพ โอเคครับผม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะผม ถามว่าขาดทุนไหม น่าจะขาดทุนนะครับผม น่าจะไม่ได้200,000แน่นอน ไม่น่าถึง200,000แต่ถึงก็ปิ่มๆนะทุกคน ไม่ได้กำไรเยอะนะครับผม แต่โชคดีที่เราไปได้ในเซฟฟรีครับผม นั่นแหละทุกคน บางที ของแดงมันก็ไม่ได้อยู่ในเซฟในห้องเสมอไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม มีแก้มือแน่นอนทุกคน เพราะว่าผม drop มาได้2ดอกนะครับผม เดี๋ยวมันเจอกันอีกทีนึง กับรอบถัดไปนะผม ต่อเนื่องกันเลย ไม่ยอมอ่ะ ผมบอกเลยผมเปิด10รอบผมไม่ได้ของแดงอ่ะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ